เสาร์อาทิตย์ท่านผู้ชมครับสลับมาปากท้องกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
กรุงไทยเมื่อวานนี้ออกประกาศผ่านแอปพลิเคชัน Krungthai next ประกาศ คือภาพใหญ่เนี่ยเสมือนหนึ่ง เป็นการให้บริการแบบฟรี แต่ดูรายละเอียดอันนี้น่าสนใจท่านผู้ชม ต้องดูกราฟิก เพื่อสนับสนุนการใช้จ่ายผ่านช่องทางดิจิทัล ลดการใช้เงินสด ยกเว้นค่าธรรมเนียม การถอนเงินสดแบบไม่ใช้บัตร ATM เนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
ถอนเงินสดแบบไม่ใช้บัตร ตัวเบ้อเร่อเลย ยกเว้นค่าธรรมเนียม1 ครั้งต่อเดือน
ตั้งแต่ 1 พฤษภาคม
ตั้งแต่
66 ถึง 31 กรกฎาคม 66 ค่ะ
เริ่ม1 พฤษภายกเว้นค่าธรรมเนียม1 ครั้งต่อเดือน
ต่อเดือน
ถอนเงินสดโดยไม่ต้องใช้บัตร ATM ถูกไหม
ค่ะ
แต่ไอ้วงเล็บข้างล่างเล็กไปนิดหนึ่งนะ
เริ่มเก็บ
วงเล็บเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมการถอนเงินสดแบบไม่ใช้บัตร ครั้งละ
10 บาทค่ะ ตั้งแต่ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
กดเงินครั้งละ10 บาทแบบไม่ใช้บัตร
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจะยกเว้นให้1 ครั้งต่อเดือน
ต่อเดือน
แต่ทุกครั้ง ยกเว้นไอ้1 ครั้งที่ให้เนี่ยเริ่ม1 พฤษภา
ถึงแค่ 31 กรกฎาคม
ไอ้1 พฤษภาเป็นต้นไปจะเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมแล้วนะ
ใช่ค่ะ
1 พฤษภาเนี่ยต้องดูไอ้ที่เราขยายขึ้นมามันถึงจะเห็นชัด ไอ้ที่เราขยายขึ้นมา ท่านผู้ชมฮะ นั่นเป็นอันว่าเรื่องนี้ ที่มาที่ไปเดี๋ยวก็ไม่แน่ใจละ ตรวจสอบกับธนาคารอื่นยังไม่พบว่ามีการออกประกาศแบบนี้ใช่ไหมหมวย
ยังค่ะ
แต่เข้าใจว่าผมคิดว่าจะทำกันทั้งระบบหรือเปล่าอะ
อืม
เพียงแต่กรุงไทยท่านนำร่องออกมา ตามข่าวเห็นว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
นี่ แปลว่าอะไร แปลว่า ไอ้ที่ฟรีเดือนละครั้งนี่คือโปรโมชั่น
ใช่ค่ะ แล้วถึงแค่ 31 กรกฎาคม
แต่ที่จะเกิดขึ้นคือกดเงินโดยไม่ใช้บัตร
10 บาท
ต่อครั้ง
ใช่ค่ะ
ต่อครั้ง ทุกวันนี้เก็บค่าธรรมเนียมบัตร ATM เท่าไหร่ไม่แน่ใจเพราะผมให้หักบัญชีไป200หรือ300นะ
ต่อปี
ต่อปี
ค่ะ
ใช่ไหม ไม่ต้องใช้บัตร ไม่ต้องทำบัตรก็ได้ กดเงิน หรือยังไง ครั้งละ10 บาทได้เหรอ
ค่ะ
ท่านผู้ชม คือเรามองมุมหนึ่งนะ
อืม
มองมุมผมเข้าใจว่าระบบธนาคารต้องมีการลงทุน แบงก์ชาติท่านช่วยดูสักนิดหนึ่งเข้าใจนะ แต่ขณะเดียวกัน การให้คนไปกดเงินเนี่ย มันก็ลดต้นทุนของธนาคารเมื่อไม่ต้องไปที่เคาน์เตอร์ถูกไหม
ค่ะ ใช่
แน่นอนคนส่วนใหญ่อาจจะใช้วิธีการ mobile banking
อืม
แต่คนจำนวนหนึ่งไปธนาคารที่เคาน์เตอร์
อืม
คุณก็ลดงานที่เคาน์เตอร์ ลดจำนวนของพนักงานนะ แล้วมันยังไง ผมเราไม่รู้นะ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ว่ากันก็แล้วกัน
ค่ะ
เริ่มจากกรุงไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
1 พฤษภานี้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ก่อนเลือกตั้งแค่14 วันเองนะ
อืม
ครั้งละ10 บาท
ค่ะ
มีโปรโมชั่นให้เดือนละครั้งฟรี
อืม
อ่ะ เชิญชวนท่านผู้ชมแสดงความคิดความเห็น และเราก็ว่ากันต่อไป